พระนเรศวรยึดค่ายพระเจ้าเชียงใหม่ ตามตีทัพหงสา หลังจากใน อี พี ที่แล้วค่ะ เมื่อสมเด็จพระนเรศวรใช้กลศึกตีเข้ากลางทัพพระเจ้าเชียงใหม่ ฝ่ายทัพพระเจ้าเชียงใหม่ เมื่อทรงทราบว่าติดกับดักอยุธยา ก็รีบสั่งถอยทัพกลับ โดยไม่ได้สนใจว่าไพร่พล เสนาบดี แม่ทัพต่างๆ จะมีชะตากรรมเช่นไร เหตุนี้ในพงศาวดารไทย จึงเขียนถึงบรรดาแม่ทัพนายกองหงสาที่ถูกทัพอยุธยาจัดการหลายต่อหลายคนในพงศาวดารไทยเล่าว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ ก็เสด็จตามตีทัพพระเจ้าเชียงใหม่อันพ่ายไปนั้น ถึงปากน้ำชวัย อันพระเจ้าเชียงใหม่ก็รู้ว่าทัพสมเด็จพระนเรศวรติดตามมา ทั้งทางน้ำและทางบกก็ทรงรีบเข้าไปในค่ายหลวง ในเวลาจวนค่ำวันนั้น ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรสั่งให้ตั้งทัพหลวงอยู่ปากน้ำชวัย แล้วมีพระราชโองการกำหนดแก่ท้าวพระยา พระหลวงหัวเมืองทั้งหลายว่า เพลาย่ำรุ่งจะยกพลทหารเข้าหักค่ายพระเจ้าเชียงใหม่ให้จงได้